สวัสดีตอนเช้าเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้โรบอทก็ทำงานอีกคือเก่าแต่เช้าล่ะจ้า ตื่นเช้ามา หนาวพี่น้อง <coughs> บรรยากาศมื้อนี้หนาว ลม แดด มีครบทุกวงจร เหลือแต่ฝนตก นั่งกินกาแฟกับพ่อใหญ่หลังบ้านจ้า มันหนาวแหมพี่น้อง อาบแดดอยู่ข้างนอกก็พออุ่นอยู่ เข้าในบ้านก็อากาศก็อึดอัดเนาะพี่น้องเนาะ เฮามาสูดอากาศภายนอกแหน่ หมากไม้ก็อีกจัก 2-3 มื้อพู้นล่ะพี่น้อง จั่งสิได้กินได้ หลังจากกลับมาตั้งแต่สอนกุ้งเนาะ เอ้ย เฮ็ดก้อยกุ้งพี่น้อง แต่ว่าหั้งบ่ทันได้กินจ้า เอาไว้ในตู้เย็นไว้อยู่ บ่ทันได้เฮ็ดพี่น้อง มื้อนี้ล่ะ สิกินมื้อนี้ล่ะ <coughs> ว่าสิตำบักหุ่ง ไปซื้อบักหุ่งมาหน่วยหนึ่ง ป๊าด หน่วยน้อยๆ แหม 200 แหม แพงให้ ไปซื้อบักหุ่ง <coughs> อยู่ตลาด อยู่เข้าไปในเมืองมื้อวานล่ะพี่น้อง เลยเห็นบักหุ่งหน่วย บักหุ่งฮอลแลนด์ หน่วยน้อยๆ ตอป้อนั่น ก็เลยซื้อมาสามหน่วย 600 บาท เฮ็ดแอะแยะอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าสิเฮ็ดจั่งใดได้เนาะ คิดยาก บัดนี้ก็เมนูก็สิตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งใส่กุ้งซั่นตั๊ว ตำแล้วแล้วก็เอากุ้งโรยล่ะบัดนี้ แล้วก็ก้อยอีกส่วนหนึ่งล่ะพี่น้อง แล้วก็หม่าข้าวเหนียวไว้แล้วมื้อนี้ ก็เลยว่าสิกินข้าวเหนียวล่ะจ้ามื้อนี้ นึ่งข้าวเหนียว พ่อใหญ่ก็เลยว่าสิกินนำอยู่ แต่สิกินได้บ่ บ่ว่าซั่นว่านะ สิซิมเบิ่งอยู่ว่าซั่น ก็เลยว่าสิทอดไก่ให้พระสวามีล่ะจ้ามื้อนี้ เป็นจั่งใดน้อ ทางประเทศไทย ประเทศลาว เอฟซี สู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ ตื่นเช้ามาทุกของทุกมื้อเฮาก็มาทักทายกันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่เป็นมื้อที่บรรยากาศหนาวพี่น้อง มื้อนี้ลม อยู่ทางไทยทางลาวก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายดูแลสุขภาพเด้อพี่น้องเอ้ย สุขภาพต้องมาที่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เฮาจั่งสิทำการทำงานได้เนาะจ้าเนาะ มาเบิ่งผีเสื้อนะพี่น้อง ผีเสื้อ พี่น้องเห็นบ่ นี่ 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 ผีเสื้อนะ โตบักใหญ่เลยพี่น้อง พุ้นน่ะ มาจับแต่เช้าๆ พุ้น สงสัยสิเอาโชคเอาลาภมาให้มั้งนี่ ไปพุ้นแล้ว โอ้ โรบอทก็ทำงานแต่เช้า กินกาแฟแล้วก็สิได้พาสามีเอารถเข้าวอลโว่ละจ้า ไปเช็ค เอารถไปตรวจสภาพเนาะพี่น้องเนาะ รถอันที่พ่อใหญ่ว่าสิซื้อใหม่นี่ก็ มื้อนี้ มื้อวานนี่ก็ไปบริษัทเบนซ์ละจ้า ไปเขียนเอกสารแล้ว สั่งออเดอร์แล้ว บ่รู้ว่ามื้อใดสิได้ ก็สิประมาณหว่าง 3 เดือนพุ้นล่ะจ้า 3 เดือน 4 เดือนพุ้นล่ะ จั่งสิได้รถเนาะ คือบ้านเฮาเนาะ ประเทศไทย คันเฮาไปสั่งรถ 3 เดือนเฮาจั่งได้เนาะ <coughs> อ้าว สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจทุกการติดตามเด้อพี่น้องเด้อ มักก็กดไลค์ บ่มักก็กดผ่านเด้อพี่น้อง สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนล่ะพี่น้องเนาะ สุขภาพแข็งแรงสู่ผู้สู่คนล่ะจ้า ขอบคุณเอฟซีทุกคนเด้อ ที่บ่ถิ่มบ่ปากันเนาะพี่น้องเนาะ ที่มาให้กำลังใจกัน สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้า สวัสดีจ้า